พ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนมื้อนี้มาพ้อกับสาวอุดรแล้วจ้ะเนาะพาพี่น้องมาเฮ็ดลาบวุ้นเส้นหมูสับนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวอุดรนำแน่ไปเบิ่งส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ กันเลยนะคะ พี่น้องเฮ็ดลาบวุ้นเส้นมื้อนี้เนาะ มื้อนี้สาวอุดรใส่นี่ หมูสับนะคะ ลาบวุ้นเส้นหมูสับ เราสิเอาหมูมาลวน สาวอุดรสิเติมน้ำ ลาบวุ้นเส้นนะคะวันนี้ รวนหมูให้สุกนะคะ ใส่หยัง เราเสียวผงปรุงรส เราจะใส่รสดี ใส่รสดีเพื่อ ให้หมูมีความนัวนะคะ พี่น้อง ลวนหมูให้สุกนะคะ พี่น้อง พอสุกมาได้ประมาณ นะ หมูเริ่มสิสุกแล้วเราสิมาใส่วุ้นเส้นนะ อันนี้สิเป็นวุ้นเส้นแห้งเราเดินแช่น้ำเรียบร้อยนะคะ พี่น้องเฮาก็หั่น แช่น้ำให้อ่อนให้นิ่ม นะคะ แล้วเฮาก็ เอามาลงเฮามาล้วนใส่กับหมูนะคะ พี่น้อง ล้วนใส่กับหมูให้ วุ้นเส้นเขานิ่มนะคะ วุ้นเส้นหนึ่งห่อเนาะ หนึ่งห่อเล็กนะคะพอล้วนหมูกับวุ้นเส้นสุกเรียบร้อยเฮาสิเอาน้ำเอามาเทลงใส่ซ้ำผสมนะคะเราสิเทออกจากหม้อเนาะเพราะว่า สิได้คนง่ายๆนะคะ นี่เป็นวุ้นเส้นกับ หมูสับนะ หมูสับอาจจะหลายกว่าวุ้นเส้นเนาะ แล้วเรามาปรุงกันเลยนะคะ พี่น้องมาดูว่า มื้อนี้เราเตรียมผักอีหยังแหน่ มีหอม หอมซอย แล้วก็ผักชี ใบสะระแหน่แล้วก็มีหอมแดงแล้วก็มีพริกมีบักนาวนะคะพริกซอยเนาะ มื้อนี้เราใส่ทั้งพริกซอยแล้วก็พริกป่นนะคะ เฮาสิมา ใส่ผงปรุงรสลงไปสัก หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาเนาะมาเติมน้ำปลาอย่าเพิ่งเติมหลาย เดี๋ยวเขาจะเค็มได้นะคะ พอใส่น้ำปลาลงไปแล้วใส่ผงนัว ตามด้วย พริกป่นนะคะ มักเผ็ดใส่หลาย ใส่ข้าวคั่ว คนส่วนผสม ให้เข้ากัน อืม หอมข้าวคั่วนะคะพี่น้องหอมข้าวคั่วมากๆเลย จากนั้นเราจะมาเติมมะนาวก็สิมาบีบน้ำบักนาวใส่เนาะ มักเปรี้ยว ตามใจชอบเลยเนาะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ขออนุญาต ขออนุญาตใส่ช้อน หอมๆเลยนะคะ ซิมรสชาติ ถ้านัว ก็ใส่ได้นะคะถ้ายังไม่นัว เราก็เติมน้ำปลาอีก อืม ยังบ่นัวนะคะพี่น้องเราเดินเติมน้ำปลาอีก สองช้อน ตามด้วยผง ปรุงรสอีก นิดหน่อยนะคะ ขาดความเปรี้ยวด้วย ลาบ ต้องเปรี้ยวมานะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน อืม ขอชิมอีกรอบหนึ่งนะคะ อืม รสชาติใช้ได้นะคะพี่น้อง เราเราจะมาเติมหอม หอมซอย พริกซอย หอมแดงลง นะเราจะมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ รู้สึกอ่างผสมจะเล็กไป ความเผ็ดยังบ่พอนะคะพี่น้องสาวดอนเป็นคนกินเผ็ดนะคะ ขอเพิ่มพริกป่น นี่ หอมๆเลย รสชาติใส่ได้นะคะพี่น้องจัดเสิร์ฟเลยนะคะ เราก็จะได้ลาบวุ้นเส้นหมูสับนะคะ จัดเสิร์ฟเลยค่ะ มาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ อืม สาวดอนขอบคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจนะคะที่บอกให้กันยาวๆมาตลอด มากิน ลาบวุ้นเส้นหมูสับน้ำกันนะคะพี่น้องโอ้โห แซ่บๆเลยนะคะรสจัดจ้าน ขอพี่น้องรักษาสุขภาพทุกๆท่านนะคะอย่าเจ็บอย่าจนเนาะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในเงินทอง เบิ่งหน้าตาลาบวุ้นเส้นนะคะพี่น้อง แซ่บๆเลย คลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ